Hello เป็นไงบ้างครับ กับการประกาศผล สิบเอ็ด คนสุดท้ายของ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง Japan Season สอง เอ่อทายถูกกันกี่คนเอ่ย ส่วนผมนะครับก็จากที่ทำนายไว้ด้วยตัวเอง ใช้ความชอบของตัวเองล้วนๆเลยไม่ไม่ไม่อิงกับอะไรเลยนะ ก็เดาถูกไปทั้งหมด สิบ คน เยอะมากเลยเนาะ สิบ จาก สิบเอ็ด คน เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกันว่าทำไมถึงเดาถูกถึง สิบ สิบ คนนะครับ ไม่ใช่ว่าทำไมถึงเดาถูกหรอก แต่ว่าทำไมถึงเลือกคนพวกนั้น แล้วก็ดันถูกต้องทั้ง สิบ คน อ่าสำหรับการประกาศผลของ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง Japan Season สอง นะครับ ก็ที่จบไปเขาก็จะมีการทำงาน finale เป็นการแข่งขันครั้งสุดท้ายเนี่ย ใช้เวลาไม่เยอะเลยนะ ชั่วโมงกว่าเองไม่ถึง สอง ชั่วโมงเอง แล้วก็ เอ่อค่อนข้างที่จะรวบรัดอืมค่อนข้างที่จะเร็ว ก็จะมีการเอ่อเปิดตัว ซึ่งเฮ้ยผมบอกเลยว่าเปิดตัวเพลงธีม ใช้ลำดับตามครั้งที่แล้วที่ประกาศใช่ไหมครับ เป็นการเปิดตัวเพลงธีมที่ผมชอบที่สุด ต้องบอกอย่างนี้เลย ชอบที่สุดจากการแข่งขันตระกูล Produce หรือ Survival Show พวกเนี้ย One Final ที่เป็นการเอ่อเต้นเพลงธีมครั้งสุดท้ายอะ คือครั้งเนี้ยของ Produce เอ่อ Japan Season สองเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมากที่สุดเลย เพราะอะไร เพราะว่ามันมีการเล่นกล้องเยอะมาก ด้วยเนื้อเพลงด้วยเพลงของของเพลงเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะให้เด็กได้ฟรีสไตล์เยอะแล้วเนี่ย เขายังมีการกำหนดให้น้องแต่ละคนเนี่ยได้ฟรีสไตล์ในท่อนที่เขาจะซูมไปที่น้องพอดี คือบางคนก็จะแบบ อ่ะอะไรอย่างเงี้ย เต็มที่เลยนะ คือแบบบางคนก็แบบมีแบบ อะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยน่ารักอะน่ารักมากอะคือมันเป็นอะไรที่แบบเห็นเห็นบุคลิกของเขานิสัยใจคอแบบ personality ของเขาอะออกมาแล้วคือมันทำให้รู้สึกว่ามันมีเสน่ห์คือเราดูแล้วแบบ เออมันน่ารักอะดูแล้วขนลุกเลยอะอันนั้นตอนนั้นที่ดูคือขนลุกจริงๆคือมันเป็นการทำที่ดีมากๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นเขาก็มีการเอ่อแนะนำให้รุ่นรุ่นพี่เข้ามาดูเหมือนเหมือนตระกูล Produce ทั่วไป ก็รุ่นพี่ เจ โอ วัน ก็คือปีปีที่ได้ที่เอ่อปีแรกนะครับของซีซั่นซีซั่นแรกที่ชนะเป็นวง เจ โอ วัน ก็ออกมานั่งดูผลการคัดเลือกการแข่งขัน แล้วก็มีการแสดงซึ่งที่เขาอุบเอาไว้ว่าใครจะได้เป็น center สองคนใน สอง การแสดงนี้นะครับ ซึ่งเพลง One ก็ได้ center เป็นคิมุระมาสยะ ก็ไม่แปลกใจเนาะน้องเขาค่อนข้างเด่นแล้วคือผมอะรู้สึกมาตั้งนานแล้วว่าเวลาเวลาที่น้องเอ่อขึ้นเวทีแล้วถ้าได้เปิดหน้าผากหน่อยอะเฮ้ยออร่าแรง น้องคนที่ออร่าแรงเลยอะ เอ่อเป็นทรงผมที่เหมาะกับน้อง แล้วก็สำหรับเพลง One ก็จะมาในชุดสีดำๆ แล้วก็เหมือนจะเป็นเอ่อเพลงที่มีตัวท็อปไปอยู่เยอะ เป็นลักษณะสไตล์ที่ดุดันกว่านะครับ แล้วก็ แต่พอดูจริงๆอ่ะ ตามความรู้สึกผมรู้สึกว่ามันไม่ มันก็ดุดันกว่าจริงๆแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้สนุกขนาดนั้น มันไม่ได้แบบ ว้าวขนาดนั้นนะครับ ส่วนเพลงที่สองเพลง Runway Runway ได้ center เป็นโทมะนะครับ เป็นลูกครึ่งอินโดนีเซีย ก็เฮ้ย เป็นที่เซอร์ไพรส์นิดนึงเหมือนกันว่าเธอโทมะได้ขึ้นมา แต่โทมะมีความสามารถสูง เพียงแต่ว่าบุคลิกเขาเป็นคนนิ่งๆ อืม ก็แต่ก็ด้วยความสามารถก็ได้รับรับเลือกจากเพื่อนๆนะครับได้เป็น center สำหรับเพลงสุดท้ายครั้งนี้สำหรับเพลง Runway ผมต้องบอกผมชอบมากกว่าเยอะ เพราะอะไร เพราะว่าเพลง Runway เนี่ย จากที่บอกว่าเหมือนจะไม่ใช่ตัว top แต่ไปๆมาๆเฮ้ยมันมีตัว ถ้ามาดูคนที่ได้ได้ทั้ง เจ็ด คนเลยนะ จากจาก สิบเอ็ด คนในทีมนี้ เจ็ด คนนี้ก็เอ่อไม่ใช่ตัว top มากด้วยในในตอนต้น แล้วเอ่อการแสดงของทีมนี้ผมชอบเพราะว่ามันมีการเล่นโซนเยอะ มันมีการแบบเล่น wave เล่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันดูแล้วแบบ เออ เฮ้ย มันว้าวขึ้นมาแบบอ้าวอู้อะไรอย่างเงี้ยแบบมีการเล่นโซนคือแบบมันทำให้การแสดงมันมีความแบบ ตื่นตาตื่นใจมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนเอ่อ เพลงเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะฟังง่าย ฟังง่ายกว่าเบากว่า soft กว่า แต่ก็สนุกมีความสนุกของมันนะครับ คือแบบไปเรื่อยๆได้ ทีนี้เขาก็จะตัดไปเอ่อ วี ที อาร์ นู่นนั่น จนมาถึงประกาศผล การประกาศผลเขาอ่ะจะไม่ไม่ยื่นยืดเยื้อไม่วุ่นไม่วุ่นวือ <laughs> ไม่ไม่วุ่นวาย เท่ากับตระกูลเอ่อของของจีนหรือของเกาหลี ที่มันจะต้องบอกว่า คนคนนี้ไม่เคยเข้าในเขต เอ่อไม่เคยเข้าในเขตเอ่อ debut line เลย คือไม่เคยเข้าใน top สิบเอ็ด เลย เขาเคยได้เป็น center ถึง สอง ครั้งอะไรเงี้ย มันจะมีอย่างนั้นใช่ป่ะ แต่ของญี่ปุ่นจะไม่เลย จะพูดแบบว่า อ่ะ เราไปกันที่ เจ็ด ที่ เจ็ด ได้คะแนนโหวตไปทั้งหมดตึ๊ดตึ๊ดคะแนน แล้วก็จะทิ้งช่วงให้ตื่นเต้น แล้วประกาศชื่อเลย <laughs> เพราะนั้นมันจะเดาไม่ได้เลยว่าแบบมันไม่มีคำใบ้ให้ก่อน อันนี้ก็จะแบบเดาก็จะต้องเดาออกมาเลย ทีนี้ครับ จากคนที่เอ่อจากที่เขาประกาศเนี่ยเขาก็จะประกาศจากที่ สิบ ขึ้นมาก่อน จนถึงระดับที่ หนึ่ง ใช่ไหมแล้วค่อยมาประกาศที่ สิบเอ็ด เอ่อก่อนที่จะไปถึงตรงนั้น ผมบอกก่อนเลยว่าที่ผมเดาถูกถึง สิบ คน เซอร์ไพรส์ตัวเองเหมือนกันนะ ไม่นึกว่าจะได้ทั้ง สิบ คนนี้ เพราะอะไรเพราะว่ามันมีตัวที่เป็นเก่งๆ หลุดไปหลายคนไง เออไอ้ที่เออแล้วก็ถ้าใครได้ตามผมมาก่อน จะรู้ว่าผม ผมที่ได้เป็นกรรมการต่างชาติครั้งหนึ่ง global producer นะครับ ที่ให้คะแนน ตอนนั้นผมได้ทำคลิปไปแล้ว แล้วก็บอกแล้วว่าผมโหวตใครบ้าง ซึ่งมันมีทั้งหมด สิบสาม รายชื่อ ก็คือ เอ่อสิบสาม คนนี้เป็นคนที่ผมกดโหวตให้ในแต่ละเพลงรวมกันแล้ว สิบสาม คนนะครับ แต่ทีเนี้ย สิบสาม คนนี้มันมีคนหนึ่งที่ตกรอบไปแล้ว นั่นก็คือน้องฮิคารุวาซาเย่น้องที่เป็นลูกครึ่งแขกอิหร่าน แล้วก็เป็นเด็กจอห์นนี่จูเนียร์เก่านะครับ ตกรอบไปแล้วเพราะนั้นเหลือ สิบสอง คนที่ผมเลือกไว้ สิบสอง คนที่ผมเลือกไว้มีคนหนึ่งที่ผมบอกว่าโอกาสในการได้เดบิวต์ยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลิกเขานิ่งๆ เงียบๆ แล้วก็ถ้าในเทียบเด็กลูกครึ่งทั้งหมดเนี่ยสามคนที่ที่เข้ามาเนี่ยเขามีอันดับต่ำกว่าเพื่อน อืม อันดับต่ำเพราะนั้นลุ้นยากผมก็เลยรู้ในใจดีว่าคนนี้คงไม่ได้ นั่นทำให้ผมเหลือ สิบเอ็ด คนอ่ะนี่ก็คือ สิบเอ็ด คนที่ผมเลือกพอดีเลย น้องคนนั้นที่ผมไม่เลือกก็คือน้องโทมัสอินโดนีเซียนะครับ เพราะว่าชอบแต่รู้สึกว่าบุคลิกเขานิ่งเกินไปที่จะคว้าใจคนชนะใจคนแล้วโหวตให้จนได้เดบิวต์นะครับ ทีนี้เหลือ สิบเอ็ด คนมีใครบ้างเอ่อตอนแรกที่ผมคิดลำดับเลยนะ เรียงมาเลยอ่ะ ผมคิดว่าเป็นมาสยะที่หนึ่ง โชโกะที่สองเอ่อเคียวสุเกะที่สามแล้วก็คิดว่าที่สี่คือเอ่อฮิโรโตะที่ห้าผมคิดว่าเป็นทาคุมิอ่าคนนี้ผมเป็น main เนาะที่หกผมคิดว่าประมาณเอ่อฮิโรมุน่าจะกลับขึ้นมาได้ ที่เจ็ดผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณเอ่ออะไรนะเอ่อชื่ออะไรอ่ะ น้องซาโนยูไดซาโนยูไดน้องที่น่ารักน่ารักนะครับ ที่แปดผมก็คิดว่าอ่ะน่าจะเป็นประมาณโอตะชุนคุนเซเอาโอตะชุนเซที่น่ารักเหมือนกันนะครับ ที่เก้าผมคิด เออ ขอให้พลิกเข้ามานะ ก็คือเอ่อน้องริฮิโตะสายแรปเปอร์ แล้วก็ที่สิบก็อยากให้พลิกเข้ามาเหมือนกันก็คือน้องมัตสึดะจิน ส่วนที่สิบเอ็ดผมก็คิดว่าอ่ะต้องอาจจะมีเด็กลูกครึ่งได้สักคนหนึ่ง ซึ่งมองแล้วสามคนที่มีอยู่อ่ะก็น่าจะเป็นน้องน้องคนจีนก็คือน้องสุเฟ้งฝาน เพราะนั้นก็เลยเป็น สิบเอ็ด คนที่ผมเลือกมา ทีนี้พอพอประกาศขึ้นมาจริงๆปุ๊บ ที่สิบได้แก่น้องเอ่อซาโนยูไดผมก็โอ้น้องเกือบหลุดเนี่ยเออแต่ก็ยังได้เนาะที่ที่เอ่อเก้าน้องสู่เฟ้งฝานแบบเฮ้ยขึ้นมาจริงๆ ตามที่คิดเลยว่าแบบว่าแบบน่าจะมีลูกเอ่อลูกครึ่งสักคนหนึ่งก็ได้เป็นน้องลูกครึ่งจีนนะครับ ซึ่งตอนหลังน้องคนนี้โดนเล่นหนักเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แล้วก็ที่แปดครับ ถ้าลำดับผิด เดี๋ยวค่อยมาแก้เนาะ <laughs> ขอโทษที ที่แปดก็คือน้องเอ่อมัตสึดะจิน พลิกโผทุกคนแบบฮือฮากันมาก แต่คือแบบผมอะรู้สึกว่าที่ผมบอกว่าหน้าน้องเขาเป็นหน้าที่หาได้ยาก บางคนก็จะแบบอีหน้าแบบแปลกเกินไปสำหรับบางคน แต่ผมมองว่าหน้าแบบในหน้าดีมาก แล้วคือเป็นหน้าที่เก๋มาก มันไม่ควรจะทิ้งไป แล้วก็น้องก็เข้ามาจริงๆ แล้วความสามารถน้องก็ดีโอเค โอเคด้วย แล้วก็มาที่เจ็ดนะครับ เป็นน้องริฮิโตะ น้องริฮิโตะก็ เซอร์ไพรส์หลายๆคนเหมือนกันว่าไม่น่าเชื่อว่าน้องคนนี้จะเข้า เพราะว่าน้องเขาไม่เคยเข้ามาใน อ๋อมีครั้งแรกสุดที่เขาได้ที่ สิบเอ็ด แล้วก็เนี่ยเพิ่งมาเข้า สิบเอ็ด อีกครั้ง เอ่อใน top สิบเอ็ด อีกครั้งหนึ่ง ส่วนน้องมาสุดะจริงที่เมื่อกี้ได้ที่ แปด ก็คือไม่เคยเข้ามาก่อนเลยนะครับ ไม่เคยเข้า สิบเอ็ด คนมาเลยริโตะก็คือเป็นผม ผมพูดว่าเฮ้ยน้องเขามีออร่าขึ้นมา ที่จำได้ไหมผมพูดว่าน้องเขามีออร่าอยู่ดีก็มีออร่าขึ้นมา มันเป็นความรู้สึกเดียวกับปีที่แล้วกับน้องเอ่อน้องสุไคครับ น้องสุไกก็คนนั้นก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ดีก็ดีขึ้นมาได้ที่สิบน้องเขาเขาได้สิบครั้งที่แล้ว ใกล้ๆวัน final รู้สึกว่าคนนี้มีออร่าจังใครไม่เคยเห็นมาก่อนเลยอะไรเงี้ยเป็นความรู้สึกเดียวกับริฮิโตะนะครับ แล้วก็เอ่อมาเป็นที่หก อันนี้ก็เซอร์เซอร์ไพรส์ตรงที่ว่าลำดับมันตกไง ก็คือน้องเอ่อฮิโรโตะน้องฮิโรโตะแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าน้องเขามีข่าวไม่ค่อยดีนัก ก็คือเรื่องของการที่แบบถ่ายรูปนอนกอดอยู่กับผู้หญิงบนเตียง กับเรื่องของการเอ่อ ดื่มเหล้าณตอนนั้นน้องอายุยังไม่ถึงก็คือผิดนะครับ ก็เป็นกระแสลบก็ทำให้ลำดับน้องเขาหล่นลงมานิดนึง แต่ผมก็ยังเชื่อนะตอนนั้นว่ายังไงก็ไม่หลุด มันเคยมีประวัติศาสตร์เรื่องประมาณนี้อยู่แล้วไงเรื่องเรื่องข่าวไม่ดีแล้วก็ไม่หลุด ทีนี้มาที่ห้าทายถูกเลยเว้ย เออ น้องทาคุมิทายถูกเป๊ะเลย คือตอนแรกน้องก็ drop ลงไปนะ น้องเคยขึ้นมาสูงสุดคือที่ห้าแล้วก็ drop ไปที่เจ็ดที่แปดอย่างนี้ใช่ไหมครับ ครั้งนี้ก็เด้งกลับขึ้นมาที่ห้าก็ตรงตามที่ที่ research มาว่าเอ่อ one pick ของน้องเขาอ่ะ ก็คือคนที่เลือกเขาเป็นแบบหนึ่งในใจอ่ะ มีเยอะมีจำนวนมาก พอมันเหลือ final เนี่ยเลือกได้แค่คนเดียวก็คือเลือกเขา ก็เลยคิดว่าเขาต้องกลับมาได้ใน top five ก็ได้จริงๆ อืมอันนี้ก็แบบเออเป๊ะเป็นลำดับที่เป๊ะอันแรก ที่สี่ครับ ลงมาเป็นเคียวสุเกะ อ่ะเคียวสุเกะได้ที่สามมาเกือบตลอดเลยเนาะเว้นอาทิตย์แรก ก็ที่สามตลอดตลอดเลย หล่นมาที่สี่ผมก็โอ้ คงพลิกกันนิดหน่อย ลำดับหนึ่งถึงสี่ครั้งที่แล้วคงพลิกกันแค่นิดเดียว แล้วก็เอ่อมาที่สามครับ อันนี้สิตกใจเลย โชโกะโชโกะที่ได้ที่หนึ่งที่หนึ่งครั้งที่แล้ว เรามองว่ายังไงเขาก็อยู่ที่สองนั่นแหละ หลุดมาที่สามเราก็เฮ้ย จริงเหรอโชโกะได้ที่สามเลย ก็เลยเอ่อมองครับว่าในใจคิดแล้วว่าแบบน้องน้องที่เราเชียร์อาจจะไม่เข้าละหน้าที่หนึ่งเอ่อที่หนึ่งที่สองน่าจะเป็นอันดับสองกับอันดับสี่ครั้งที่แล้ว ก็คือน้องมาสยากับน้องเรนตะ ก็คือมาสยาได้ที่สองครั้งที่แล้วเรนตะได้ที่สี่ครั้งที่แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ เอ่อที่ที่รู้กันก็คือมาซายะเนี่ย มีคะแนนดิบสูงมาก ถ้าไม่รวม benefit ที่ที่คนอื่นได้อะยังไงน้องก็จะได้ที่หนึ่งจะไม่แพ้ในครั้งที่แล้ว แล้วน้องเรนตะก็อยู่สูงมาโดยตลอด top five มาเกือบตลอดเลยอะ ก็เลยรู้สึกว่าเออคนนี้คงที่ที่ห้าที่หกมาครั้งหนึ่งเนาะที่หกมั้งครั้งหนึ่ง ก็เลยรู้สึกคนนี้สงสัยเด้งขึ้นมาที่สองแน่เลย แล้วก็รู้สึกเสียดายว่าอีกคนที่เราเลือกไว้ น่าจะตก อืม เพราะว่ามัน มันเรียงเหลือทั้งน้องฮิโรมุทั้งน้องชุนเซใช่ไหม ปรากฏ เขาประกาศผลด้วยการ เอ่อ ฉายขึ้นหน้าจอจะซูมให้ได้เห็นเลยว่าใครคือสองคนสุดท้าย ทีเนี้ยพอ พอฉายขึ้นหน้าจอมาปุ๊บปึ้ง อ่ะ โอ โอเค คนนึงคือมาสยะ แต่ปึ้งมาอีกคนนึงคือแบบ เฮ้ย จริงเหรอ น้องฮิโรมุ น้องที่ขึ้นเสียงสูงมากๆนะครับ น้องฮิโรมุ ได้ top ทู ได้หนึ่งในสอง ขนาดตัวน้องเองยังตกใจเลย ผมชอบ reaction น้องเขาตอนนั้นมากเลยอะ คือน้องเขาก็แบบเฉยๆ คงคิดว่าตัวเองไม่เข้าแล้ว คงไม่ได้แล้วอะไรนะครับ แล้วก็ เออเขาก็คงมองด้านไปมองด้านที่เป็นหน้าจอของมาสยะก่อน ก็อ่ะมาสยะใช่ หันมาดูสายตาน้องเขาเปลี่ยนมาดูอีกข้างหนึ่งปึ้ง เอ้า หน้าตัวเอง <laughs> ตัวเองได้หนึ่งในสองแบบน้องเขายังตกใจเลยอะแล้วคือ reaction ของเพื่อนตรงนั้นบางคนก็แบบ บางคนก็แบบอะไรขึ้นมาแบบเฮ้ยจริงเหรอ แต่ที่น่าสงสารที่สุดคือน้องเรนตะ เพราะว่าทุกคนคิดว่าตรงนั้นจะเป็นเรนตะไง ก็กลายเป็นว่าสองคนสุดท้ายใช่ไหมครับ ประกาศมาก็โอเคเป็นมาสยะ ก็ตามที่คิด เอ่อ มัน มันค่อนข้างยากอยู่ แต่ที่ ที่ผมคิดว่า ตอนแรกที่ผมคิดอะ คือคิดว่าน้องฮิโรมุยังไงต้องตีกลับมาหนึ่งในสิบเอ็ดแน่ๆ แต่ไม่คิดถึงว่าจะถึงอันดับสอง คิดว่าถึงแม้ข่าวที่การตัดต่อให้น้องเขาดูไม่ดี ให้เป็นคนที่เหยียด เอ่อ สีผิว ให้เป็นคนที่ขี้อิจฉาสาย vocal ด้วยกันเองอะไรเงี้ย ผมมองว่าคนส่วนหนึ่งก็จะน่าดูออกว่า ว่ามันเป็นการตัดต่อ กับอีกส่วนหนึ่งคือ เอ่อ แฟนคลับอะ ยิ่งมีเรื่องร้ายๆกับคนที่เราชอบปุ๊บอะ เขายิ่งปกป้อง เขายิ่งปกป้อง เพราะฉะนั้นเขายิ่งบ้าทุ่มกันใหญ่เลย เอ่อ แต่คือการทุ่มของญี่ปุ่นมันจะไม่ได้ทุ่มเงินไง มันเป็นการทุ่มการโหวต เออ แล้วก็ตอนแสดงสดได้ ได้โหวตคูณสอง คนก็มาทุ่มกันตรงนั้น คือคุณก็ต้องไปหาเบอร์มาเพิ่มหาสมาชิกหาเพื่อนมาช่วยกันอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ก็เลยเป็นการพลิกอันดับกันน่าดูเลยเหมือนกัน ก็คือที่หนึ่งที่สองก็ ก็ประกาศไป คือน้องฮิโรมุนี่ก็ประกาศ เอ่อ ก็คือพลิกขึ้นมาเยอะมากๆจริงๆ ทีนี้ก็เหลือคนสุดท้ายที่สิบเอ็ด ผมก็แอบหวังว่าเป็นน้องชุนเซ เพราะว่าถ้าชุนเซปุ๊บก็ตรงตามที่เราคิดใช่ป่ะ เรารู้สึกว่าน้องชุนเซน่ารัก นิสัย เอ่อ การแสดงทุกอย่างความสามารถมัน มันโอเคไง แต่ประกาศมาปุ๊บ โกโตทาเครุ ผมก็อู้ ที่ตกใจเนี่ยไม่ได้ตกใจที่น้องเข้า แต่ตกใจคือน้องเป็นคนที่อยู่ทีมเดียวกับทาคุมิ แล้วก็ซาโนะยูได สามคนนี้มาด้วยกัน เป็นทีมเดียวกัน แล้วได้ทั้งสามคนเลย เออ สามคนนี้ได้หมดเลย กลายเป็นว่า ทีมนี้เป็นทีมที่แบบ ไม่พลาดเลย เออ แต่ก็ คือสร้างประวัติศาสตร์ใหม่นะครับว่าทั้งทีมได้หมดเลย สาม คน แต่ก็มีประวัติศาสตร์ซ้ำรอย นั่นก็คือคนที่อยู่ใน หน้าหน้าต้องยืนคนได้ลำดับต้นๆครั้งที่แล้วก็จะยืนหน้าๆใช่ไหมเรียงตามลำดับมา แต่จะมีหนึ่งคนที่มันหลุด เหมือนปีที่แล้วที่หกหลุดเลยนะครับ ก็คือเอ่อ ปีที่แล้วอันโดโทโมอากิหลุด ปีนี้มาเป็นน้องเรนตะ หลุด หลุดแล้วหลุดไปไกลด้วยนะ หลุดไปที่สิบห้าเลยมั้ง ไม่ได้ใกล้เคียงที่จะได้อะอารมณ์เดียวกับอันโดโทโมอากิคือหลุดไปที่สิบสี่ อืม ก็ ก็เป็นการพลิกผันครับ เพราะว่าพอมันเป็นการโหวตที่โหวตได้แค่คนเดียวปุ๊บอะคนที่เป็นตัวฝากโหวตอะจะหลุด อืม ก็ซวยปะ คือ คือเอ่อ one pick น้อย คือคนที่เลือกเลือกเขาเป็นอันดับหนึ่งน้อยกว่าคนอื่นขึ้นมา ก็จบไปครับกับ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง Japan Season สอง ซึ่งก็ได้ สิบเอ็ด คนสุดท้ายไปแล้ว แล้วก็ตั้งชื่อวงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คือวง Ini Ini ซึ่งเขาให้ความหมายไว้ครับว่า I เนี่ยแปลว่า พวกเราก็คือ I คือตัวฉัน แต่ว่ามี I หน้า I หลังก็คือหลายคน พวกเราก็กลายเป็นพวกเราเป็น we ตัว N แปลว่า network เพราะนั้นพวกเราครอบคลุม network อยู่ ก็แปลว่าพวกเราเนี่ยพร้อมที่จะสื่อสารกับกับเครือข่ายต่างๆ สื่อสารกับทั่วโลกอืมเป็นเป็นคนที่พร้อมที่จะ connect ติดต่อคนอื่น ประมาณนี้นะครับ ที่เขาเขาอธิบายมา มันต้องแปลมาคำก็อาจจะแบบเพี้ยนๆนิดหนึ่ง แต่ก็เป็นความหมายที่ดีแล้วก็เอ่อเป็นวงที่ชื่อชื่อของวงก็ตระกูลเนี้ยประมาณอย่างเงี้ย แต่ไม่มีตัวเลขอันนี้เป็น Ini อืมก็ ก็มักจะใช้ตัวย่อกันทางนี้ประจำนะครับ หรือว่าใช้ตัวอักษรตัวตัวเลขกันประจำตามลักษณะของอ่ารายการของ Produce จบไป อืม ง่ายๆ แต่ทีนี้ได้ตามต่อไปเรื่อยๆเลย เพราะว่าวงนี้ก็จะเป็นวงถาวรอยู่ไปตลอดจนจนถึงขั้นที่แบบเออไปต่อไม่ไหวแล้วถึงค่อยแยกวงอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนวง เจ โอ วัน ซึ่งปัจจุบันก็ ก็ยังได้รับความนิยมสูงอยู่ได้ขึ้น top chart อันดับหนึ่งอะไรเงี้ยของที่ในญี่ปุ่นอยู่ ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าวง Ini เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าสมาชิกวงก็น่าสนใจดีเหมือนกันเหมือนเหมือนกับ เจ โอ วัน เลย รอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ลองตามตามดู ผมชอบอย่างหนึ่งคือ เออเพลงเขาฟังง่าย เพลงดี เพลงมัน world class อ่ะมันมันเป็นสากลมาก มิวสิกวิดีโอดี แล้วก็เอ่อใน YouTube Music Video ดูจาก เจ โอ วัน นะครับ ดูจาก เจ โอ วัน แล้วเนี่ยมิวสิกวิดีโอทำออกมาได้สวย แล้วก็ภาพชัดแบบเกือบ โฟร์ เค เลยอ่ะ ต้องลองไปดูนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไว้ถ้ามันมีอะไรเดี๋ยวเรามานั่งอัปเดตกันครับ แต่ก็คาดหวังว่าให้มันมีรายการแข่งขันแนวนี้มาอีกนะครับ ไม่ว่าประเทศอะไร ที่คาดหวังมากที่สุดคืออยากให้ประเทศไทยมีแต่ก็ยากจังเลย อืม ก็อดดู <laughs> โอเค ไว้เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรกับวงนี้เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้ว สิบเอ็ด คนสุดท้ายจบการแข่งขันแล้วก็ happy ครับ ตัวผม happy เพราะผมทายถูกเยอะ โอเค เดี๋ยวตามกันใหม่กันในวง Ini แล้วกันนะครับสำหรับ Produce หนึ่งศูนย์หนึ่ง Japan Season สอง จบเรียบร้อย บ๊ายบาย